<coughs> สวัสดีครับ ชาวโปรทีเฮทั้งหลาย ผมจะมาสอนเนี่ย จะมาสอน run โปร Special Force นะสำหรับคนที่เขา run ไม่เป็นจริงๆ ก็คือตามนี้เลยนะ ก็ เข้ามาในกลุ่มว่าดาวน์โหลดแล้วก็ ขอรหัสแตกไฟล์ผมนะ พวกที่เป็น VIP นะ ก็พวกที่เช่าแพดด้วยก็ดูไว้ พอเราแตกไฟล์มันใช่ปะเราจะได้ไฟล์พวกนี้มานะ ก็คือ กด run admin แล้วก็มันจะหายไปอย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็ให้เราเข้าเกมนะครับ แค่นี้เลย แล้วก็รอฟังเสียง ตืด <coughs> นี่คือติดแล้วนะ แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันก็อยู่เฉยๆเลยครับ ส่วนใครแบบ ถ้ามันโหลดมาแล้วมันหายมาอะไรก็มาปิดแอนตี้ไวรัสนะ ก็ทุกคนน่าจะปิดเป็นนะ แต่ของผมเปรี้ยวไง ผมไม่จำเป็นต้องปิด แต่ผมก็ต้องปิดเนี่ยปิดตรงนี้เลย ปิดไปเลย แค่นั้นเลยครับ
DJ บังกาย Remix
ใช่ ใช่ <coughs> เนี่ยพอมาที่หน้าเกมหน้านี่แล้วใช่ปะก็กด insert ขึ้นมา มันจะเป็นนี่เลยครับ เมนูก็จะขึ้นมาละ แค่นี้เลย ก็เปิดก็ให้เปิดกับพวกเนี้ย ตอนนี้ก็เปิดแค่พวกนี้ไปก่อนนะ แล้วก็เคจัมก็เปิดเลย แต่พวกนี้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปิดนะ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายจอครับ แค่นี้เลย ง่ายมาก แล้วก็อย่างเราจะ save ไว้ใช่ปะเราก็ save เลย แล้วก็แบบ save ไว้ไหนอะ save ไว้ตรงนี้กว่า ชื่ออะไรดี หำน้อย แล้วกด save แค่นี้เลยครับ แล้วก็ทีนี้เราลองมา test ดูว่ามันยังติดเหมือนเดิมปะ ปึ๊บ เห็นปะมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิม อันไหนที่มันไม่ครบเราก็มานั่งติ๊กใหม่เอา แค่นั้นเลยครับ นี่เลย ง่ายครับ ง่าย บ๊ายบาย